เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะวันนี้อยู่กับช่องสเต็ปสล็อตเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมวันนี้อยู่เกม Ganesha Fortune ของค่าย pgslot นะครับ วันนี้นำทุนลงมานิดหน่อยทุน500นะฮะท่านผู้ชม ไม่นำทุน750มาละ มาดูกันว่าทุนน้อยมันจะ เป็นไปได้สักเท่าไหร่นะรถเบนซ์เลย ไป auto ครับเอ้ยไม่ใช่กดไปก่อน <laughs> ไม่ใช่ auto นะเข้าหรือเปล่า เอ้า เข้าแต่คลิกแรกแบบนี้ก็บันเทิงดิหนึ่งในล้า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 นเลยนะ ขอทรงดีๆ ทรงดีหน่อยนะ พี่รับมาแพง <laughs> โอ้โห เฮ้ยผมคิดกิจกรรมออกแล้ว ใครเล่น ROV บ้างคอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมจะจัดแบบ แจกทุน <laughs> แจกทุนด้วยการชิงทุน ROV นะเอ๊ะแบบนี้ดีกว่านะ จับปาร์ตี้ไป ขอเบิ่มคือลุย เอาแบบนี้ดีกว่าตี้ ROV นะท่านผู้ชม คิดโอ้อัจฉริยะ คิดได้ไงวะ ฮะ ไม่ติดเกมทำไม่ได้ <laughs> แบบนี้ดีกว่านะ ให้แบบทีมชนะก็รับไปอะไรเงี้ยใช่ปะ น่าสนใจนะ คลิกแรกก็เข้า free spin ละ โคตรเอา เต็งจัด เต็งสุดในรุ่น เต็งสุดในรุ่นว่ะ อ้าวสาวสวย บัวน่าจะลงแถวแรกนะ285ราคาแอลกอ เต็งเลย เฮ้ย ทำไมวันนี้มันเข้าเถื่อนอย่างวะแบบ เข้าแทบทุกเปิด เราจะชิวๆนะผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับผม ผมอาจจะ พูดไม่ชัดบางคำนะท่านผู้ชมผมเป็นร้อนในอยู่นะ เดี๋ยวจะปักโปแล้วตอนนี้ <laughs> เอาดิ อุ้ย ของแพง ของดีครับ ของดีครับท่านผู้ชม เอาว่ะ แบบนี้ต้องซื้อฟีเจอร์ครับท่านผู้ชม บึ้มไปดิ ดวงกำลังมา ช่วยไม่ได้ว่ะโทษที นี่ไงไหลโหดขนาดนี้ ยังไงก็บอก เจมา โห ล้าไม่จ่ายนะคูณ ตัวคุณแบบ จะไปถึงกรอบไหม เฮ้ย เหลือ3หมุนแล้วนะเพื่อน บัง สวย ช็อตนี้ กูจะเกิด ไง เอาเรื่องว่ะแล้วผมแบบ ทำคลิปเสร็จเดี๋ยวไปถามคนดูก่อนว่า เอากิจกรรมแบบไหนดี นะถามความเห็นคนดูก่อน ไม่เกี่ยงแรงอะ ผมจะแบบมีกำหนดแบบ โบนัส เงื่อนไขอะไรเงี้ยกิจกรรมรับรางวัลไปสนุกสนุกนะท่านผู้ชม พอได้ผ่อนคลายคลายเครียดนะ น่าจะ ถึงเวลาสมควรละ มาแจ้งกิจกรรมเฉยๆแหละไม่ใช่อะไร แต่ว่า น่าโดนจริงนะ ไปอีกสักรอบ อีกสักรอบหนึ่งจะเป็นไรไปก็ดวงผลมันกำลังขึ้นนะท่านผู้ชม เกมไหนก็บวกว่าวันนี้ โคตรเอา เต็งๆเลย แล้วเอ้ยเดี๋ยวดิเหลือ3หมุนเองนะ เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย 10โอ้โห10กับเค เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ขาดทุนนะเว้ย เยอะๆไม่ชอบเหรอ ฮะ เป็นอะไรวะเยอะๆไม่ชอบเหรอ จะรั่ว โอ้ มาดีๆไม่ชอบ โอ้โห จะบ้ากะละมัง บ้ากะละมังละโอ้ ไปเบ็ด50เลย โอ้เอาทีนี้ ยาว แหม พอดูกูคืนแล้วแบบ ยาวๆเลยเหรอ ไปให้สุดเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาละ อยากรู้เหมือนกันวะ จะขนาดนั้นเลยเหรอวะ PG โอเคบังยังมา <coughs> เอา เบ็ดร้อยเลย ขึ้น 3,000 ไป เฮ้ยเข้าปะเนี่ย เรียบร้อยครับเบ็ดร้อย มาดิ มา รอบนี้แหละ กูจะเกิด จะได้เกิดกับเขา เอมาก็ได้ไปเพื่อน ถ้าเอมานี่ หล่อๆเลยอะ โอ้โห เจไป โอ้โห คิวสวย พวงมาลัย มาดิ มึงก็มาดิเหี้ย บอกแล้ววันนี้บวกทั้งวัน 18K ชิวๆ ตึงไง ระดับเทพแมว มันตึงอยู่แล้ว สาธุ99เลยนะ <laughs> กูไม่คิดว่ากูจะมาถึงจุดนี้ว่ะ โอเคพอดีกว่านะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ ใครชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย